ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำท่ากายภาพท่าหนึ่งนะครับ เอาไว้แก้ ปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปร้านนวดเนาะ แล้วก็สามารถทำได้ที่บ้านนะครับ ก็ไปดูกันว่าท่าเนี้ยมันทำยังไงนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เพื่อนๆมาหาเบาะนะครับ แล้วก็นอนลงนะครับ นอนยาวๆเลยนะครับ แล้วก็ผ่อน ผ่อนผ่อนหายใจธรรมดานะครับ แล้วก็ เกร็ง เตะขาขึ้นไปที่บริเวณ บริเวณหัวบริเวณศีรษะนะฮะ แล้วก็ ให้ขามันตึง แล้วก็ให้ให้ปลาย ปลายส้นเท้าอ่ะมันแตะมันแตะกับ พื้นอีกข้างหนึ่ง โดยที่ให้ขาตึงนะฮะอย่างอย่างภาพเนี่ยขาผมไม่ตึงเท่าไหร่ แต่แล้วกับเพื่อนทำได้นะคือขาตึง มูลเหตุเดียวที่จะทำให้ขาไม่ตึงอันเดียวคือติดพุงนะครับ ติดท้องอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าให้ไปลดความอ้วนก่อนนะครับ พอทำงี้ปุ๊บเราก็ค้างไว้ประมาณสิบห้าวินะครับ พอค้างสิบห้าวิปุ๊บก็กลับมาสู่ท่าเดิมนะครับ ท่าเดิมแล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งนะครับทำไปแล้วก็ ไปค้างไว้ตึงท่าเดิมเนี่ยประมาณสิบห้าวินะครับ ทำประมาณสามรอบนะครับ พอครบสามรอบปุ๊บเนี่ยไอการไอช่วงที่ตึงของเพื่อนๆเนี่ย มันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มันจะค่อยๆผ่อนคลายขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปทำดูเนาะ เพราะว่าผมท่าเนี้ยผมเคย สมัยก่อนที่ผมฝึกเนี่ยผมก็ใช้ท่านี้ในการยืดยืดเส้น เพราะว่ามันทำให้ เราหายปวดหลังชั่วคราวนะครับ แต่ถ้าเกิดปวดมากๆ หรือว่าอยากจะ ผ่อนคลายเนี่ยแนะนำว่าให้ไปนวดดีกว่านะครับ ก็จะ ก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำท่าออกกำลังกายแค่นี้ครับ